สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่รับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้าขอบคุณหลายๆจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมวันที่6เดือนเก้าวันพุธจะมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าตามเคยจ้าสำหรับผลของวันที่5เมื่อวานจ้า เด่นวิ่งรูดอยู่2ตัว7กับ9วิ่งรูดพ้นจ้า เฉพาะกิจบน9 3 6 1 2สำหรับเฉพาะกิจแนวทางของเราผ่านไปเนาะจ้า สำหรับน้อยพิเศษจะ314สำหรับบนน้อยพิเศษของเราเนี่ยก็พลาดไปเนาะ2ตัวล่างพิเศษออก09 09จับคู่เข้าไปที่90พิเศษมา2ตัวล่างจะเด่น9วิ่งหลุด9ของเรามาจ้าสำหรับน้อยปกติจะ3 6 7 6 7จับคู่พลาดไปเนาะจะมาเด่น7วิ่งหลุด7จ้ะน้อยปกติ สำหรับ2ตัวล่างปกติ4 9 4 9จับคู่เข้าไปที่94มาตัวเน้นเต็มเต็มปกติล่างจะเด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามาจ้า สำหรับ VP 420บน20จับคู่เข้าไปที่02อยู่ในชุดกันจ้า2ตัวล่าง VP ออก20 20กระเด้งตัวเก่าเนาะจ้า02เนาะจ้าอยู่ในชุดกันจ้าสำหรับ VIP นี่บนเนาะจ้ามาตัวเดิมเด้งบนล่างจ้าสำหรับสุด3ตัวของเฮา มื้อนี้พลาดไปเนาะจ้าบ่เสียดเนาะยินดีกับ FC ที่ตามยินดีกับคนติดตามจ้ามื้อนี้ถือว่าปัง3น้อยจ้า ตามกันต่อรุ่นกันต่อกับฮานอยของวันที่6จ้า รับชมไว้เป็นแนวทางเด้อจ้าพี่น้องจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามเด้อจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เด้อจ้าแนวทางตัวเลขถูกตัวมีเข่ามีรุดเนาะจ้าผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้า เข้ามาเลยฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง FC ได้ทุกวันจ้าบ่ว่าสิเป็นฮานอยนี่เคอีหุ้นห้างเซ็งลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยจ้า สำหรับฮานอยมื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่4กับ9 49วิ่งรูดจ้าเด่น4วิ่งรูด4จับคู่4 5 4 6 4 7 4 8 4 9สำหรับเด่น9วิ่งรูด9จับคู่90 91 92 93 95 4994ตัวเดียวกันเนาะจ้าสำหรับกันจ้า78 79 70 3ตัวจ้า970 946 493 492ตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัวเน้นอยู่ที่492กับ970กันเน้นอยู่ที่770 92กับ93 48 47จ้านี่คือแนวทางฮานอยของวันที่6มื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี่เลยเนาะจ้ามื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่แอดจอยลงแนวทางให้เนาะจ้าบ่ขอหยังมากมายเนาะจ้าขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามพ่อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า